สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 18 ธันวาคม คุณได้ 6 เหรียญกลับหัวเขาได้ 4 เหรียญนะคะ วันนี้เริ่มจากคนมีคู่นะคะ 6 เหรียญที่กลับหัวระวังเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็ระวังคนจะเข้ามาเอาเปรียบเราด้วยนะคะ ในเชิงของการงานการเงินนะ เรื่องความสัมพันธ์รู้สึกว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ balance เท่าไหร่นะคะ วันนี้มีการให้และรับที่ไม่เท่ากัน คุณอาจจะรู้สึกน้อยใจคนรักอยู่นะคะ ช่วงนี้ แฟนคุณได้4เหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เขาเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วก็เห็นคุณค่าในความสัมพันธ์ ดังนั้นไม่มองว่าเมื่อมีปัญหากันเนี่ยแฟนจะกลับมาเป็นฝ่ายง้อนะคะ codependency ต่างคนต่างขาดกันและกันไม่ได้นะคะ ชัดเจนนะ Ask for help from others นะคะ ถ้ามันเป็นส่วนของงานแล้วเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่ามีอะไรที่มันหนักนะคะ หรือว่าคุณโดนเอาเปรียบอยู่เนี่ย ควรที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ จากคนรอบข้าง หรือว่าขอคำปรึกษาก็ได้นะ คนโสดสนิทวันนี้นะคะ ยังไม่แนะนำให้สละโสดหรือว่าตอบรับรักใครนะคะ เพราะว่าพลังงานคุณยังไม่ค่อยดีนะคะ คุณยังมีพลังงาน 6 เหรียญที่ขึ้นมากลับหัว แปลว่าคุณยังไม่พร้อมเท่าไหร่ ที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์อาจจะเป็นในส่วนของการงานการเงินที่ยังไม่มั่นคงนะคะ ในวันนี้หรือว่าในช่วงนี้ ยังไงก็ต้องให้เวลาตัวเองก่อน แล้วค่อยมาโฟกัสที่ความสัมพันธ์นะคะ